วันนี้ออยลี่เข้าครัวอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ได้มาทำกับข้าวนะพาทุกคนมาทำน้ำมันหมู เอาไว้ใช้ผัดใช้ทอดภายในบ้าน เอาน้ำมันหมูมาทำอาหารเนี่ย มีคนบอกว่ามันจะหอมอร่อยแล้วก็ดูน่ารับประทานกว่าน้ำมันพืชนี่ก็เลยบึ่งรถไปซื้อหนังหมูมาเลยค่ะค่ะบอกว่าส่วนนี้จะเป็นมันแข็งของสันหลังค่ะนี่จะเอามาล้างทำความสะอาดด้วยเกลือกับน้ำส้มสายชู ขัดขัดถูถูบริเวณหนังของหมูให้เอี่ยมสะอาดหมดจดเลยนะ ล้างนี่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราทานทุกส่วนของหมูที่นำมาทำฉะนั้นแล้วล้างหลาย ๆ น้ำก็จะดีมากๆเลยค่ะอันนี้จะใช้วิธีการนำมาถูเกลือให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็เปิดน้ำล้างอีกประมาณสัก 4-5 นาเพียงแค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะหนังหมูแบบสะอาดสะอาดมาถึงขั้นตอนการเตรียมการหั่นดีกว่าอันนี้จะบั้งเป็นเส้นยาวๆก่อนนะคะ ขนาดสักประมาณ 1 นิ้ว แนะนำให้ทุกคนหั่นกันแบบยาวๆ หรือว่าหั่นใหญ่ๆก่อนนะ เพราะว่าเวลาถ้าเราหั่นเล็กไปเนี่ยเวลานำไปเจียวอะค่ะ ตัวกากหมูของเราก็จะเหลือชิ้นน้อยแล้วมันก็จะแข็งได้ค่ะ จากนั้นก็มาหั่นเต๋าอีกทีนึง ขนาดก็จะเป็นประมาณ1คูณ1นิ้วค่ะ แนะนำเวลาเลือกหนังหมูเนี่ยทุกคนค่ะ ให้เลือกที่มีส่วนมันข้างล่างเยอะๆ เวลาเอามาเจียวเนี่ยจะได้น้ำมันเยอะเยอะมากๆเลยนะคะที่ใช้ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ หั่นไปเรื่อยๆ แนะนำให้ฝนมีดคมๆด้วยนะ เพราะหนังหมูมีความเหนียวมาก ไม่คมอาจจะไม่สวยได้นะ ถึงเคล็ดลับการทำไม่ให้น้ำมันกระเด็นนี่จะเติมน้ำส้มสายชูกลั่นแท้ 100%ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เพิ่มความเค็มอีกนิดหน่อยด้วยเกลือใช้เป็นเกลือป่นนะคะ ทุกคน แล้วก็ขยำขยำค่ะไอตัวเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยซึมเข้าไปในตัวหนังหมู เมื่อซึมเรียบร้อยแล้วเราจะไปเจียวหนังหมูกันแล้วค่ะ เปิดไฟตั้งกระทะใส่หนังหมูที่เราหั่นไว้ตามมาด้วยน้ำเปล่าประมาณครึ่งถ้วย จากนั้นค่อยๆ คนเรื่อยๆเลยค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยจะต้องคนหน่อยนะคะว่าเดี๋ยวหนังหมูมันจะติดกระทะได้จ้า ไฟก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวหนังหมูของเราจะไหม้ได้ เมื่อคนไปสักพักหนึ่งตัวน้ำที่เราใส่ไปในหนังหมูเนี่ยมันก็จะเริ่มเหือดหายไป สังเกตได้ว่าเนื้อหมูของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วด้วยเช่นกัน เราก็ค่อยๆ คนต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งค่ะ เวลาเนื้อหมูหรือว่าหนังหมูหดตัวเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มค่อย ๆ ออกมาแล้วค่ะ การเจียวหนังหมูบอกเลยค่ะว่าเจียวง่ายมากเห็นไหมดูดิมีน้ำมันหมูออกมาแล้วนะ ค่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ พักไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนค่อยหมั่นมาคนค่ะ เราจะใช้ระยะเวลาในการเจียวเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้หนังหมูก็จะค่อยๆ เล็กลงตัวฟองก็จะค่อยๆ เหือดหายไป สังเกตได้ว่าตัวหนังหมูของเรานั้นเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ แล้วนะคะ เชื่อว่าการทำกากหมูเนี่ยเป็นวิธีที่หลาย ๆ บ้านทำกันมาอย่างยาวนานจะรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ทำกันมาแบบว่าไม่ยั้งเลย แถมบางคนทำเอามาเป็นอาชีพอีกด้วยนะ วิธีการทำก็บอกเลยค่ะว่านำไปใช้ได้ทุกส่วนอันนี้จะเจียวจนกว่าตัวฟองจะหายไปเลยนะและสังเกตไหมคะตัวหนังหมูของอรี่จะกรอบมาก เนื่องมาจากว่าการใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยราคาทุกคนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้หนังหมูนั้นกรอบและก็ฟู เมื่อเสร็จแล้วก็ตักค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมัน ตัวกากหมูก็เอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างมากเลย เป็นยำกากหมูข้าวผัดกากหมู ฉู่ฉี่กากหมู หรือใครจะเอาไปทำน้ำพริกกากหมูก็แล้วแต่ตามสะดวกได้เลยนะ พักให้เย็นแล้วก็ใส่กล่องใส่หม้อให้เรียบร้อยค่ะเราจะใช้ก็นำมาเทละลายใส่กระทะอันนี้ก็จะได้น้ำมันหมูเอาไว้รับประทานแล้วล่ะค่ะทุกๆคนค่ะ